นี่คือลูกชายคนโตเลยของแม่ขัน ลูกชายคนโตแต่เป็นคู่อริคนหลายเลยเนี่ยนี่ดูครับ เขารู้จักมากเลยจำแม่นมากจำคนหลายนี่จำแม่นมากดูครับ ดูฮะ เสกทรายใส่คนหลายแล้วนั่นดูสิ <laughs> ดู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  มีครับมีครับ นี่เตรียม แน่จริงก็เข้ามาเด้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ครับวันนี้เราก็มาแห่งานด้วยกันนะครับ กับทีมงาน อันดับแรกนี่คือพี่ชัยมงคลนะฮะ เจ้าอ้วน โอ้โห เพิ่งมาเห็นครับ งานี่หักยาวพอสมควร แต่ก็หล่อเหมือนเดิมครับ พี่ชัย คู่อริควันหลายเลยนะครับนี่ วันนี้ก็มาแห่ด้วยกัน5เชือกนะครับ มีพี่ชัยแล้วก็น้องพาโชค พาโชคคันตูดมา น้องพาโชค เด็กชายพาโชคทำไมหันตูดมา หันหน้ามาหน่อยสิ โชว์ความหล่อหน่อย โชว์ความหล่อหน่อยแล้ว ถ้าลูกพลายเราอยู่นี่ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ใกล้เคียงกันเลย เนาะลูกมงคลน้อย ก็จะใกล้เคียงกันกับน้องพาโชคนี่แหละ เชือกที่3ก็เจ๊หมื่นครับ เจ้ารถถัง ช้างตุ๊กตา ตุ๊กตาบาร์บี้ วันนี้ตุ๊กตานี่ ไม่มีแบตเตอรี่แล้ว แบตเตอรี่หมด แทบไม่ขยับแล้ว โอ้ ออกมาแล้ว ได้ยินควันโต้งบอกว่าขี้ไม่ออก นี่ขี้ออกละ กินเยอะเกินอ่ะ คำหมื่นกินเยอะเกิน มา เชือกที่สี่ครับ คือสาวสวยแห่งลุ่มน้ำมูลอีกเชือกหนึ่ง แม่คุณขนุนนั่ง แม่ขันก็วันนี้ก็มาอยู่ใกล้ๆกับคำหมื่นนะ คำหมื่นมาอยู่ใกล้ไหม คำหมื่น มาอยู่กับแม่ขันเด้อนี่ เหมือนอยากจะมาอยู่ <laughs> เมื่อเช้านี่โอ้ยมายืนคุยกันนะ สองสาว มายืนคุยกันแบบ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรไม่รู้เนาะ <laughs> ตามภาษาสาวๆเขาเนาะ วันนี้ก็มี สาวสองสาวหนุ่มสามหนุ่มครับสามหนุ่มสามมุม กับสองสาว <laughs> ก็ควานหลายให้เปรียบเทียบดูแล้วกันนะ ดูช่วง ท้องเปรียบเทียบใส่กับแม่ขมื่นเนาะ เจ๊ขมื่น ดูท้องแม่ขันแล้วก็ไปเปรียบเทียบกัน กับ ขมื่นดูครับว่าดูมองดูด้านหน้ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ มองข้างหลังแล้วจะเป็นยังไงทั้งสองเชือกนี้เราเปรียบเทียบใส่กันดู ของขมื่นก็จะออกเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็คนละทรงอะเนาะ นี่ของแม่ขัน ดูคำหมื่น ก็จะแปลกๆก็จะออกคล้ายๆกันนิดนึง เอา มาท่าเดียวกันเลยทีนี้ มาท่าอยู่ท่าเดียวกันเลย <laughs> โอ้ เลือดบ่ ขมื่น เจ้าได้เลือดบ่ขมื่น โอ้ยนึกว่าเลือด ที่ไหนได้เป็นยางไม้ ยางไม้นะครับ ครับนี่แม่ขัน แม่ขมื่นนะครับ ดูฮะยืนนิ่งมากเลยเอาแม่ขัน แม่ขันขอกล้วยขออ้อยคุณพ่อกินด้วยอ่ะ นี่ โอ้ยยื่นมือขออีกแล้ว วันนี้ก็มีอยู่กัน5เชือกนะครับ5เชือก คือมีหนุ่มอยู่3หนุ่มนะ แต่หนุ่มน้อยหน้ามนของเรานี่มันอยู่ไกลเกินนะ เดี๋ยวควานหลายพาไปดูหนุ่มน้อยหน้ามนบ้าง ลูกชายกลางของแม่ขันนะ นี่คือลูกชายคนโตเลยของแม่ขัน ลูกชายคนโตแต่เป็นคู่อริควานหลายเลยเนี่ยนี่ดูครับ เขารู้จักมากเลยจำแม่นมากจำควานหลายนี่จำแม่นมากดูครับ ดูฮะ เสกทรายใส่ควานหลายแล้วเนี่ย ดูสิ <laughs> สุดยอดมากเลยนะ จำแม่นมากครับ ลูกชายของแม่ขันนี่ สุดยอดจริงๆลงมนต์คาถาปลุกเสกให้ควานหลายมันหมานเด้อ พี่ชัย <laughs> ครับ ก็มาดู ลูกชายกลางบ้าง ลูกชายกลางนี่เก่งไม่แพ้ลูกชายใหญ่เลยนะนี่ ควานถึงกับต้องได้มานอนเฝ้าเลยนะ ลูกชายคนกลาง หูผึ่งเลยนะ ว่าไงจ๊ะพอรูปหล่อ หูผึ่งเลยไหมล่ะ สุดหล่อ ควานสุดหล่อ น้องโพนะครับน้องโพ ตุยนุ้ย ปีนี้โตเร็วมาก อ้วน ตึ๊บเลย เจอสาวใหญ่แล้วเป็นไงไหมฮะ เจอสาวใหญ่แล้วเป็นไงน้องโพ อย่าตกมันเด้อ เจอสาวๆนี่ พ่อควานเอกบอกว่า น้องยังมีนะยังมีซึมนิดๆนะ เป็นยังไงครับ เจ้าอ้วน ดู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 ทำท่าทำทาง ดูทำหน้าตา เออ จะจำพ่อไม่ได้บ่ หึ เออ หยิบละ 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 เริ่มหยิบละ แค่มาทักทายน้องโพ ทำท่าอะไรอย่างนั้นนะ ฮะ เกาอะไร เกาแบบมีแผนหรือเปล่า <laughs> เออ เนาะ นี่ครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ น้องโพครับหน่อย ครับก่อน ครับก่อนเร็ว ไม่ครับ หิวไหมนี่ หิวครับก่อนเลย ถ้าหิวก็ครับก่อนเลย ครับก่อน เสียงด้วย ไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ ดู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  มีครับ มีครับ นี่ เตรียม แน่จริงก็เข้ามาเด้ เออ เออ นั่นไง นั่นไง พอ จำพ่อไม่ได้บ่ ครับ สวัสดีครับผม